สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องตาชานบ้านกกอกนะคะ นี่ ได้แล้ว ได้ได้ ได้รูปไอ้รถแล้ว ดีใจมากๆ นี่ นี่ทุกคนก็มารอรับรับรถลุงเดี๋ยวแป๊บนึง
อะไร
เราอยู่เราอยู่กัน
เอามาม่าได้แล้ว
นี่นี่ทุกคนรอรับรถ นี่ วันนี้นะคะ เราก็จะถ่ายคลิปให้คุณตาชาญทุกคนก็คือรอดีใจค่ะ ดีใจ ตาชาญได้มานี่ นี่คือรถรถของรถของลุงพลนะคะป้าแตนนะเออชูแวบชูแวบสวยมากๆค่ะ สวยมากๆ สวยมากๆนะคะ โอ้โห สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะแม่นี่นะคะ ทุกๆท่านก็คือมาร่วมยินดีกับลุงกับป้านะคะ วันนี้ เพราะว่าทุกคนก็ต้องนี่แต่ยังไม่ได้ไม่ได้เปิดยังไม่เปิดดูข้างในนะคะ เดี๋ยวต้องรอให้ให้ลุงกับป้ามาเปิดก่อนอืม <laughs> หน้าตายหัวเราะหัวเราะขำไอ้อ่าน้ำมนต์น้ำมนต์เซ็งน้ำมนต์กับไอ้ก๋วยเจ๋งเซ็งนะคะ ลืมเอาโทรศัพท์มาก็เลยเอาโทรศัพท์ตาชาญไปคอมเมนต์พี่ต้นอ้อนะคะ นี่
ไหนล่ะตาชานไปไหนแล้ว
ตาชาญกินมาม่าแล้ว
ตาชานกินมาม่า
ตาชาญกินมาม่าแล้ว
ตาชานกับน้าตายตาชานกับน้าตายกินมาม่านะคะตอนนี้
ตาชาญ ตาชาญกับน้าตายไปกินมาม่าแล้ว
โอ้ยเพิ่นมวนเพิ่นไปแกล้งผิดตัวอ่อนเพิ่นหัวแอกแอก
นี่ เออดูนะมีตั้งเยอะมีตั้งหลายช่องนะแต่เข้าช่องพี่ต้นอ้อนะ
คุณ เออเข้ามาแกล้งไงรู้ไง
อ่า หัวหัวเราะคิกคักคิกคักพี่
เออหัวเราะอีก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 นะเอ๊ะ
เออ
อะไรนะทำไมทำไมน้าต่ายถึงหัวเราะต้นอ้อก็แปลกใจนะอ้าวน้าต่ายทำไมหัวเราะต้นอ้อน้าต่ายไม่เคยหัวเราะนะก็เลยว่าหัวไปเลยแต่กล้วยเจ๋งนี่
อันตาซ่านมาหยอกว่ะ
<laughs>
ตาชาญกับน้าต่ายมาหยอก
โอ้ย อันนั้น
บ่
ตาชานกับอันตาชานกับน้าตายหยอกอันพี่ต้นอ้อ
แต่ได้แต่กล้วยเจ๊งกับไอ้น้ำมนต์น้ำมนต์
น้ำมนต์ นี่
สวัสดีค่ะคุณตาชาสวัสดีค่ะคุณตาชา
เออ เพิ่นก็พาเดี๋ยวโหขี้กักขี้กักขี้กักอยู่แต่ใน พี่ต้นอ้อจะรู้ไหมเนาะ พี่ต้นอ้อก็
บ่ฮู้แล้วพี่ต้นอ้อก็บอกคุณตาเสยแล้วน้าตายเสยแล้ว
<laughs> เพิ่นเพิ่นก็หัวขี้กักขี้กักอยู่เพิ่นเพิ่น
เออเพิ่น แกแฮงแต่หัวได้บัดนี้เฮาเฮาแฮงเว้านำเพิ่นเพิ่นก็แฮงแต่หัวเพิ่นก็แฮงแต่เว้าม่วนก็สงสัยอยู่เอ้าตาชาญคือเว้าครับกับอันลูกกับหลานคือว่าครับ ปกติเราก็สิเว้าธรรมดาเนาะ
อ่า
เอ้าตาชาญคือว่าครับบัดนี้อ๋อครับว่าซั่น
เพิ่นก็พา
อยู่นั่งอยู่กับใครครับมีมีนั่งอยู่กับใครครับอีกแล้ว
เพิ่นก็พาเพิ่นก็พากันหัวอยู่ทางใน
ที่แท้น้ำมนต์กับก๋วยเจ๋งหยอก
บาดนี้หน่อยไปบ่นาน
น้ำมนต์กับก๋วยเจ๋ง
น้าอ้อหยอกต้นอ้อ
น้าตายน้าตายพิมพ์มาฮ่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 าว่าซั่นเอ้าน้าตายหัวขวนต้นอ้อเฮ็ดหยังกันเลยว่า
บ่ได้บ่ได้แท้ก๋วยเจ๋ง
บ่ได้แต่ก๋วยเจ๋งพิมพ์มาโอ้
เขาบ่มีอัน เขาบ่ได้ว่าแม่นอัน มาตัดผมซื่อๆเขาว่าอันเขาเราบ่ได้เอาโทรศัพท์อิหยังมาเลย
เออว่าสิมาตัดผมบัดบัดนี้ป้าแตนไปให้มาบัดนี้
เออให้เลยมาพี่
อืม หลายโอ้ย
แต่ทะเบทะเบียนรถลุงก็
สิบ่ไปน้อยไปลาวบ่ฮึไปเที่ยว
สวยนะสวยนะ เนาะเหมือนแรงเนาะ
อัน มื้อแลงเออ
<laughs>
สวยมากค่ะ สวยมากค่่ะ
นี
ยินดีกับลุงด้วยค่ะ คุณพี่สิงห์คำนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปดู ตาชาญกับไอ้น้าต่ายกินมาม่าเสร็จหรือยัง เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ เดี๋ยวไปดูตาชาญกับน้าต่าย อืม โอ้โห นี่ เนี่ย ลุงจิมมี่ก็รอเซอร์ไพรส์ หอบดอกไม้ช่อใหญ่เซอร์ไพรส์ ร่วมยินดี
อะไรนะครับ
กับลุง หอบหอบดอกไม้ช่อใหญ่ไปไหนคะนี่
ไปให้ไม่ให้ผู้สาวครับ
ให้ผู้สาว
ยังหาผู้สาวไม่เจอ
ป๊าดดอกไม้สิบ่เหี่ยวก่อนบ่
โอ้อันนี้แช่แข็งมาแล้วครับ ดอกไม้นะครับแช่แข็งมาเรียบร้อย
อ๋อ
ดูดูไฟท้ายเข้ากับตัวคุณเลยนะ เฮ้ย รุ่นอะไรนะ
ลุงกิม ไฟท้ายมีสโลแกนอะไรไหม
ไฟท้ายเหรอ
ดูทุกคนตอนนี้ก็ตื่นเต้นมาก
อืม
ไฟท้ายเหรอ
เอ่อรถของลุงนะ
ไฟท้าย
ตื่นเต้นไหม
โอ้หัวใจ
ไม่มี
มันรัวๆอยู่เนี่ยเหมือนกับรถเจ้าของเลยนะเนี่ย
โอ้
ตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับ
ไม่ใช่ยิ่งกว่ารถเจ้าของบ่นี่ค่อยว่านี่ยิ่งกว่ารถเจ้าของนะ
สวย เท่าไหร่นะล้านเท่าไหร่นะ
ไม่รู้
ร้าน
ผมเช็คราคาเนี่ยเรียบ
ร้านสี่
ล้านเท่าไหร่
ล้านสองแสน
อืม
ล้านสองแสนหกหมื่น
ร้านสาม
ล้านสอง ผมมีอยู่ล้านสามแบบซื้อได้ไหม
ได้
ล้านสามกีบนะกีบนะ
อ๋อ
ล้านสามกีบก็จะได้ขี่แต่ล้อมันนี่แล้วค่อยก็ได้
ถึงมีตังค์ตอนนี้ก็ซื้อไม่ได้นะ ติดตาม เพราะว่ารถมันไม่มีในสต็อกไง ไม่มี
แต่มันมืด มืดเนาะกระจก ฟิล์มฟิล์มข้างเท่าไหร่นี่แปดสิบบ่หรือเท่าไหร่นี่ทำไมมันมืด มืดมืด
เอาอะไรก็มาแลกก็ไม่ยอม
เงิน
หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน
เงิน เอาเงินมาแลกยอมเลย
ดาวเท่าไหร่อันนี้ไม่รู้กับเพื่อนนะไอซีเด้อ
แล้วอันระบบเปิดประตูมันเป็น automatic กดปึ๊บมันเลื่อน
นี่อ้าวเขาสัมภาษณ์อะไรยายรอง
ใจยายนะถึงใครจะว่าลุงพลเป็นอะไรเป็นอันนู่นเป็นอันนี้ก็ช่างเขา
ค่ะ
อืมจากวันหนึ่งกรรมมันก็ติดจรวดนั่นแหละ เราทำดีก็ได้ดี
จ้า
นี่ไง ได้ดีเนี่ยทำดีเนี่ย
ไม่มีหรอกทำชั่วแล้วได้ดีเนาะ
เห็นโจโจ้เลย เออ เห็นจ้าจ้าเลยนะ
ทำดีต้องได้ดีเนาะยายเนาะ
เห็นจะๆเลย ตัวแดงเลยใช่ไหมยาย
นี่นะคะตัวแดงๆอย่างนี้เลยนะ
เห็นจ้าจ้า
ตัวแดงเลย
โบแดงอย่างนี้
เลย
ใช่ไหม
นะคะ
ไม่ต้องไปบอกเลยว่ากูนี่เป็นคนดีกูนี่เป็น
เออ
อันนี้คือตัวดีใช่ไหมนี่
คนอันนั้นไม่ต้องบอก
อันนี้ตัวดีตัวดี
ตัวดี
เมื่อเมื่อแรง เออ ไปเที่ยว
เพราะว่าความดี
โอ้ยเธอก็จะให้ฉัน
ไปเที่ยวประเทศ
บารมีของลุง
ฝันแล้วบอก
ไปเที่ยวประเทศลาว
ที่ลุงพลนะ
ไปเที่ยวประเทศฮานอย
ไปเที่ยวฮานอย
สะสม เก้าวัดจำได้ไหมสมัยนั้นน่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องเสียตุไอค่าเครื่องบิน
อ๋อ ตอนเย็นเราไปเที่ยวฮานอยกัน
ตอนเย็นเราจะไปเที่ยวฮานอย ไม่ แม่มาต่อย
สมัยก่อนจำได้ไหม
เราก็ขี่รถตู้นี่แหละไป
ที่ลุงพลพาพวกเรา
เออ
ค่อยเกาะตรงไหนดีอ่ะ
ตะเลาะตะลอนทำบุญเก้าวัด
ไปมีหลายที่นั่ง มีหลายที่นั่ง
นั่งตักน้าตายเนาะ
ปีนี้
ให้ค่อยนั่งดีไหม ให้ค่อยนั่งตักเจ้าดีไหม
ให้น้าตายนั่งตักแม่มาต่อยเนาะ
อ๋อ
โอเค โอเค
<laughs>
ถ้างั้นโอเคเลย
จำได้ไหมสมัยนั้นน่ะ
นี่
สมัยสมัยที่
นี่เด้อกูเจ๋งบอกว่า เฮ้ย อย่าไปจับ อย่าไปจับ
นี่ประตูใหญ่
กลัว กลัวมันมี
ขอเป็นปีเนาะ
ฝุ่นนะคะ
ไปทำบุญเก้าวัดยายก็ไปด้วย
แต่ว่าเพื่อนก็ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ไม่ได้ไป แล้วนี่ลุงพลออกรถตู้ยายก็ยิ่งไปถ้าไม่เป็นไข้ถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยยายบอกเทวดาแล้วห้ามเจ็บห้าม
นี่ โอ้โห
แล้วก็ห้าม
สวยมาก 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 ไปได้ทีละหลาย ๆ คนประหยัดค่าน้ำมัน ประหยัด
วะนี่ทางออกฉุกเฉินนะนี่
ฮะ
ต้องเอาต้องเอาหินทุบเอานะครับทางออกฉุกเฉิน
อ๋อเขาเขาบอกวิธีด้วย
น่าบอกวิธีด้วยนะครับ
สงสัยเขาแต่ว่าเขาคงไม่ทดลองให้เรา
เราไม่ต้องไม่ต้องทดลองครับไม่ต้องทดลองครับ
อ๋อไม่ต้องทดลองนะคะ ไม่ต้องทดลอง นี่ทุกคนก็มาร่วมยินดีนะคะ ร่วมยินดีกับลุงพลป้าแตนแล้วก็ครอบครัววิภานะคะ วันนี้ นี่สำหรับคลิปนี้ของตาชานบ้านกกอกก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องตาชานบ้านกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ